ปัญหาส่วนใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่มาพบตอนนี้คือเรื่องพัฒนาการล่าช้านะคะ เด็กหลายคนอาจจะเกิดมาด้วยพัฒนาการปกตินะคะ แล้วก็เลี้ยงดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มเห็นว่าพัฒนาการล่าช้ามากขึ้น เคสเหล่านี้ค่ะ พอเรามานั่งดูแล้วนะคะ หลายครั้งมีปัจจัยที่เหมือนกันนะคะ คือการใช้จอในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จอในเด็กนะคะ หรือผู้ปกครองเองนะคะ แล้วก็การมีสื่อที่เปิดอยู่เรื่อยๆ แล้วเด็กก็เดินไปเดินมานะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเจอบ่อยนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งคือการที่เด็กไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์ กับผู้ปกครองในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนิทาน บางบ้านก็ไม่มีนิทานเลยนะคะ ไม่เคยอ่านนิทานด้วยกัน การตอบสนองต่อความต้องการของเด็กที่ลดลงนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ใช้จอก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราเจอบ่อยนะคะ การที่ โลกเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่มีกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจนนะคะ ก็ทำให้เด็กๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเวลานี้ควรจะต้องทำอะไรนะคะ ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราเห็นด้วยค่ะ สิ่งที่ส่งผลอย่างมากคือหลายคนก็เข้ามาด้วยยังพูดไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่ตอนแรกถ้าเกิดเรามองกลับไปนะคะ เด็กก็ดูมีพัฒนาการที่ปกติในช่วงวัยหนึ่งปีแรกของชีวิตนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาบางคนก็อาจจะเดินช้าก็มีนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ที่เจอบ่อยมากคือ เด็กไม่ค่อยมองหน้าสบตาผู้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาออกไปข้างนอก จะคุยหรือจะขออะไรนะคะ ก็ไม่รู้จักว่าจะต้องสบตาสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไร คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าภาวะออทิซึมนะคะ พัฒนาการล่าช้ารอบด้านนะคะ ซึ่งพัฒนาการล่าช้ารอบด้านเนี่ยก็เป็นแค่จุดจุดหนึ่งของชีวิตเด็กนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันล่าช้าไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ เด็กเหล่านี้ก็อาจจะโตขึ้นมีสติปัญญาบกพร่องนะคะ ตั้งแต่ระดับอ่อนจนไปถึงอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็เด็กที่มีภาวะออทิซึมที่เราพูดเมื่อกี้ ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านการเข้าสังคม ซึ่งตอนแรกก็อาจจะมีปัญหาในการเข้าสังคมที่บ้าน มีปัญหาในการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ แต่พอเข้าสู่โรงเรียน ก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นที่เขาไม่สามารถจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน กับคุณครู บอกความต้องการที่เขา มีอยู่ได้นะคะ แล้วก็นอกจากบอกไม่ได้แล้วก็ยังไม่สามารถจะฟังนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีปัญหาทั้งรอบด้านและหลายๆที่ไม่ได้ที่บ้านอย่างเดียวนะคะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะคะว่าหลายครั้งคุณพ่อคุณแม่ work from home นะคะแล้วก็มีเวลาอยู่ที่บ้านดูเหมือนกับว่ามากขึ้นเนาะแต่ว่าเด็กกลับมีพัฒนาการถดถอยลง ตรงนี้ก็เลยต้องทำให้เรากลับมานั่งดูว่าถึงแม้เราจะอยู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าเรามีเวลาดีๆให้กัน และไม่ได้แปลว่าเราสร้างสัมพันธ์และตอบโต้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะทุกคนก็อาจจะหน้าจมอยู่ที่จอนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้สร้างสัมพันธ์คุยกันเล่นด้วยกันสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ พอเราขาดสัมพันธ์ตรงนี้กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นสัมพันธ์ที่จำเป็นมากในชีวิตเด็กคนหนึ่งเนาะ เด็กจะสร้างตัวตน รู้จักไว้วางใจคนอื่น ไว้วางใจผู้ใหญ่และเพื่อนๆนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์กับพ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูหลักของเขาตั้งแต่วัยเล็กค่ะ มีงานวิจัยบอกไว้เลยนะคะ อย่างชัดเจนว่าเด็กเนี่ยที่มีจอเปิดอยู่ที่บ้านนะคะ หลายครั้งคุณพ่อคุณแม่พูดกับเขาน้อยลงค่ะ น้อยลงขนาดไหนนะคะ น้อยลงขนาดที่วันละ หนึ่งพันสองร้อย คำค่ะ นั่นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าตอนที่เราเข้าปหนึ่ง เราคิดว่าเด็กจะพร้อมเข้าปหนึ่งเนาะ แต่มีความแตกต่างในคลังคำศัพท์ที่อยู่ในสมอง สาม ล้านถึง สามสิบ ล้านคำเลยเนาะ ซึ่งแปลว่าต้นทุนเด็กไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เห็นความสำคัญเนาะว่าตรงนี้เราเปลี่ยนได้ค่ะ เราเปลี่ยนต้นทุนเด็กได้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจะได้คุยตอบโต้กับเขา คุยเพื่อสร้างคำคำศัพท์ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้เขารู้จักคำที่เราเรียกว่าคำใหญ่ๆ เขาก็จะมีความเข้าใจในคำเหล่านี้มากขึ้น การรักษาส่วนใหญ่จริงๆแล้วเริ่มจากพ่อแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ที่เราคุยกันก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ตระหนักถึงความสำคัญของตัวเองเนาะ ทุกอย่างเริ่มจากที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่เป็นครูคนแรกนะคะ บ้านเป็นโรงเรียนที่แรกที่สำคัญที่สุดที่จะให้ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัย รู้สึกไว้วางใจคนได้นะคะ และที่เราคุยว่าปิดจอเนาะนะคะ ตระหนักว่าอ๋อการที่เราใช้จอบางทีเราก็เลยตอบสนองลูกได้ไม่เท่าที่ควรเนาะ ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับลูกค่ะ เวลาที่มีคุณภาพอาจจะเริ่มต้นด้วยแค่ ห้าถึงสิบห้า นาที แต่เวลาตรงนี้เป็นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ปิดจอนะคะ และเปิดใจ และลงไปเล่นกับลูกจริงๆนะคะ อย่างสนใจเขาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ ที่ไม่มีจอมาแย่งเวลาตรงนั้นไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาเราเล่นนะคะ กับลูกนะคะ หนึ่งคือชมลูกค่ะ ชมในสิ่งที่เขาทำอยู่นะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาเล่น เช่นเขาเล่นอะไรอยู่นะคะ ยินดีกับเขาค่ะ บอกว่าลูกเก่งมากเลยเนี่ย ต่อ เลโก้ได้ดีมากเลยหนูเก็บของได้เก่งมากเลยการชมเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ทำให้เด็กรู้ว่าเราเห็นในพฤติกรรมที่ดีๆนะคะและสิ่งนี้ก็จะเพิ่มพฤติกรรมที่คุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วลึกๆพึงประสงค์เนาะอยากให้เด็กมีพฤติกรรมเหล่านี้แต่อยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะเวลานี้เป็นเวลาพิเศษกับลูกเนาะนะคะสามอย่างที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่หลีกเลี่ยงนิดนึงคือการถามค่ะหลายครั้งเวลาเราถามลูกอาจจะทำให้ลูกรู้สึกว่าเหมือนเราไป จ้องจับผิดอะไรเขานะคะเราก็จะลดการถามนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่สั่งนะคะเราจะเล่นไปกับเขาเขาเป็นคนริเริ่มและเราตามเขาไปนะคะและสุดท้ายไม่ติค่ะนะคะเราจะพยายามเน้นที่ให้เขานำก่อนและให้ความสนใจนะคะและและความทรงจำเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้ลูกเราเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงได้ค่ะหากคุณพ่อคุณแม่ต้องการคำแนะนำนะคะถึงการเลี้ยงลูกนะคะจริงๆแล้ว กุมารแพทย์ ทางด้านพัฒนาการและพฤติกรรมและกุมารแพทย์ทั่วไปเราสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะสามารถเข้ามาทุกวันเลยนะคะเป็น walk in case นะคะก็ติดต่อเบื้องต้นกับกุมารแพทย์ทั่วไปแล้วก็ถ้า กุมารแพทย์ทั่วไปรู้สึกว่าเราอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ทางด้านพัฒนาการเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีการส่งต่อเคสเหล่านี้นะคะ